สวัสดีครับ วันนี้จะทำคลิปสั้นๆเกี่ยวกับ Cryptomine นะครับ ว่าเราควรทำยังไงดีเมื่อเหรียญมันตกลงมาเยอะมาก นี่เหลือ สองร้อยเก้าสิบสาม จากเท่าไหร่ ไปดู สิบสี่ วันที่แล้วนะครับ ขึ้นมาจาก สองร้อย ขึ้นไป แปดร้อย ลงมาทีเดียวเลยรวดเดียวปุ๊บ สามร้อย เลยนะครับ แล้วก็เด้งขึ้นไปหน่อยนึง แต่ว่ากลับมาที่นี้ อันนี้มันคือเกิดอะไรขึ้น เขาจะอธิบายว่ามันเกิดขึ้นตามไอ้เทคนิคนะครับ ก็คือพอมันไอ้แนวฟีโบเนี่ย พอมันขึ้นไปถึงจุดที่มันต้องเทขายอ่ะ เขาก็เทขายกัน แล้วมันก็ตกลงมาตรงเส้นนี้จริงๆ แล้วมันก็ขึ้นไปเส้นนี้จริงๆ แล้วก็ตกลงมาอีก ก็จะเป็นเทรนด์นี้ตามที่เขาลากๆ ซึ่งอันเนี้ยใครอยากสนใจก็สนใจ ใครไม่อยากสนใจก็เรามีวิธีทำ วิธีทำคืออะไร วิธีทำคือจะมาอธิบายว่าเนี่ย เราต้องมาวางแผนของตัวเองนะครับ ว่าเราอ่ะอยากเล่นประมาณไหน มันก็จะแบ่งเป็นสอง เป็นมิตินะครับ ว่าเนี่ยเราจะเล่น ซี ไม เนี่ยเรามีความเชื่อถือมันมากแค่ไหนนะครับ ซึ่งถ้าเราเชื่อถือมากเนี่ย ผมให้คำนิยามว่ามันแบบเราคิดว่ามันจะบูแน่นอนเนี่ย กับแบร์ อันนี้ไม่รู้ใช้คำถูกหรือเปล่า แต่ว่าก็อ่ะถือว่าถ้าคิดว่าเหรียญมันขึ้นแน่นอน กับคิดว่าเหรียญมันลงแน่นอน ลงทุกวันกับขึ้นทุกวันนะ ซึ่งตอนนี้มันลงทุกวันอยู่นะครับ อันเนี้ยเราจะทำอะไร จะแบ่งเป็นสี่หัวข้อว่าเราทำอะไรได้บ้างนะครับ หัวข้อที่หนึ่งคือช้อน หัวข้อที่สองคือเล่นบวกซื้อเพิ่ม หัวข้อที่สามคือขายทุกวัน อันที่สี่เลยแบบคิดว่ามาฝั่งแบร์สุดๆเลยเนี่ย คือขายยานทิ้งเลย ถือยานไปไม่มีค่าละ ขายยานทิ้ง มันก็จะเป็นสเกลประมาณนี้ว่า อันนี้จะบูที่สุด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ฝั่งบูกับฝั่งแบร์นะครับ แล้วยังไง แต่ละอันต่างกันยังไง ทำวิธีทำ พูดถึงวิธีทำก่อน ถ้าช้อนเนี่ย ให้ไปต้องศึกษาอะไรที่จำเป็นก็คือต้องศึกษาเทคนิคให้ได้ว่า กราฟที่ผมให้ดูเมื่อกี้ มันจะถึงจุดไหนที่ต้องซื้อถึงจุดไหนที่ต้องขาย แล้วก็ตามเข้าไปถอนเข้าไปซื้อเพิ่ม ถือ C M I เฮ้ยไม่ใช่ ถือ Eternal ไม่เล่นเลย ไม่ไม่ซื้อยานเพิ่มด้วย เพราะว่าถ้าซื้อยานเพิ่มอ่ะ มันจะกลายเป็นแค่มูลค่ายาน ไม่ใช่มูลค่า Eternal คนที่คิดว่ามันจะขึ้นแน่นอนเนี่ย ถือ Eternal คุ้มกว่า แต่ถ้าเล่นบวกซื้อเพิ่มเนี่ย คือยังไง คือเล่นทุกวัน อ่านแทบจะไม่ออกนะครับ เล่นทุกวัน พอเล่นเสร็จครบ สิบห้า วันแล้วยังไง ไม่ ก็คือพอถอนได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือว่า ก็คืออันนี้จะไม่ขายจนครบ สิบห้า วันนะครับ อืม แล้วพอ นั่น คือ พอถอนได้ปุ๊บทำอะไร ซื้อยานเพิ่ม ซื้อยานเพิ่ม แต่ว่าไม่อยากให้ซื้อยาน ทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือต้องแบ่ง ขายด้วย ขายเอากำไรมาค่าแก๊ส และ ใครที่คิดว่ามันจะลงแล้วแบบ ครึ่ง ครึ่งหลังแล้ว อันนี้คิดว่าลงทุกวันเนี่ย ขายทุกวันคืออะไร เล่นได้ เท่ากับ ถอน Eternal ทันที แบบนี้เราจะเสียสมมุติแล้วเราชนะทุกวันเราก็ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกวันนะครับ แต่ถ้าวันไหนเราแพ้ อันนั้นคือโชค ก็คือโชคร้ายแหละ แต่ว่าวันต่อมาเราจะถอนได้ถูกลง สองเปอร์เซ็นต์ การที่ขายทุกวันเนี่ย มันดีตรงที่ว่าเราจะไม่มีความเสี่ยงในการถือเหรียญ Eternal เลย แต่และเราก็ สามารถได้ คือ มันจะ ทำให้เราเนี่ย ได้เป็นเงิน สมมุติได้เป็น บี ยู เอส ดี กลับมาเรื่อยๆ ทำให้ไม่เสี่ยงที่จะต้องถือ Eternal แค่นั้นแหละ แต่ก็จะเสีย ผมว่ามันก็เยอะนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถ้าใครคิดว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เยอะ แต่ว่าวันนี้อย่างที่บอกเนี่ย มัน มันตกลงมา แปดร้อย เหลือ สามร้อย ใช่ไหม มันตกลงไปเท่าไหร่ ตกลงไป หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปลว่า มัน มันเยอะอะ มันเจ็บอะ ก็ถ้าไม่อยากเจ็บอย่างนั้น ก็ขายทุกวันก็ได้เหมือนกัน แล้วก็อันสุดท้ายเลยเนี่ย เกมอะไรไม่รู้ ไม่อยากเล่นละ ถือยานไปก็ ขาดทุน เพราะว่ายานเราซื้อมาแพงเนาะ บางคนก็ซื้อเป็นแสน หลายแสน ขายยานทิ้งเลย พอขายยานทิ้งเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็เอา Eternal เนี่ยก็ขายทันทีเหมือนกันเพราะเราคิดว่ามันจะลงอีกใช่ไหม ต้องขายยานแล้วก็ต้องขายทันทีนะไม่ถ้าไม่ใช่ถ้าขายยานเพื่อมาถือต่อเนี่ย ไม่แนะนำถ้าขายยานทิ้ง ถ้าอยากถือต่อ ไปซื้อดีกว่าไม่ขายยานนะครับเพราะยานเนี่ยมันคืออุปกรณ์หากินของเรา ก็คลิปนี้ก็สั้นๆแต่ว่า ยังไงทุกคนอยากให้ทุกคนเนี่ย วางแผนไว้ก่อนแล้วคิดว่าตัวเองจะไปทางไหน แล้วเส้นทางพวกนี้เนี่ย สับเปลี่ยนได้ ผมก็เล่นอยู่ประมาณ สองกับสาม ไม่ขายยานไม่ซื้อเพิ่มเพราะว่าไม่มีทุนแต่ก็มีทุนแหละเพราะว่ากำไรมาจากมันใช่ไหมครับแต่ว่า บางทีก็เล่น สองรอสิบห้าวันแล้วก็ขายแต่ แต่อันเนี้ยมันช้า เพราะมันมี มันมีไอ้สิบห้าวันนี้ใช่ไหมมันช้าทำให้บางทีเนี่ย ต้องยอม ถอนขาดทุนเพื่อที่จะเอากำไรมาก่อน ยังไงกำกำขี้ดีกว่ากำตดแล้วก็ ถ้าเราทำ สลับสองกับสามได้ตามที่ เราดูเทคนิคเป็นเนี่ยมันจะดีมากๆเพราะว่า หนึ่งเรากำไรสองเราไม่เสี่ยง นะครับแต่ถ้าแบบ อันเนี้ยไปถือช้อนอย่างเดียวเลยเนี่ย เราหารายได้ไม่ได้ เราพึ่งการพึ่งพาการขึ้นลงของเหรียญอย่างเดียว เราต้องเก่งเทคนิคมากๆนะครับต้องดูกราฟเป็นต้อง รู้ว่าตลาดเป็นไงต้องมานั่งคอย ตื่นเต้นตลอดเวลาว่ามันจะโดนทุบเมื่อไหร่อะไรเงี้ย ครับเพราะฉะนั้นถ้า เราไม่อยากเครียด แล้วเราคิดมันจะลงแน่นอนขายยานขายทิ้งให้หมดทิ้ง Eternal ทั้งยานแล้วก็ ไปหาเกมใหม่เล่นรอเกม ส่วนใหญ่เป็นเป็นอย่างเงี้ยเกมใหม่จะขึ้นไวมากๆแต่ไงผมว่ายังเชื่อว่า Eternal เนี่ยไอ้ Cryptomine เนี่ยเล่นได้เรื่อยๆเพราะว่ามันเป็นระบบ Oracle นะครับ แล้วถ้าระบบ Oracle เนี่ยแล้วเราขายทุกวันเนี่ยก็ถือว่า Reward เราลดลง สามสิบสาม เอ้ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ เราได้เงินแน่นอน ไม่ว่า Eternal จะเหลือแค่มูลค่าหนึ่งดอล ถ้าเกมไม่ปิดตราบใดที่เกมไม่ปิดเนี่ย เราขายได้ นะครับโอเคคลิปนี้แค่นี้ครับขอบคุณครับ